Yu clip.
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามีของดีมาแนะนำกันนะคะ นั่นก็คือหม้อยี่ห้อ Olayks นะคะ เป็นหม้อใบเล็กจิ๋วหม้ออเนกประสงค์กระทัดรัดน่ารัก แต่ประโยชน์ฟังก์ชันของมันไม่จิ๋วเลยนะคะ ใบนี้เขาเคลมว่าทำอาหารได้หลากหลายเมนูมากๆ ทั้งหุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่งนะคะ ทอดก็ได้ น้ำหนักของหม้อประมาณหนึ่งกิโลนะคะ ความจุประมาณหนึ่งลิตร ความลึกของหม้อไม่มากประมาณเจ็ดเซน จะมีสวิตช์เปิดปิดเป็นภาษาญี่ปุ่นแบบนี้นะคะ หม้อนี้จะมีรูปลั๊กอยู่ตรงบริเวณปลายด้ามของหม้อนะคะ ทำให้เวลาเราล้างเนี่ยน้ำไม่ไหลเข้าไปที่ปลั๊กนะคะ แล้วก็เขาเคลมว่าทำความสะอาดได้ง่ายมากๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูของจริงกันเลยนะคะ อันนี้ที่ได้มาก็จะเป็นตัวหม้อนะคะ แล้วก็จะมีคู่มือให้ ซึ่งน่าจะเป็นภาษาญี่ปุ่นหรือภาษาจีนนะคะ อ๋อลืมบอกราคานะคะ หม้อตัวนี้ราคาประมาณ หกถึงแปดร้อย นะคะ ที่ขายกันในออนไลน์นะคะ แล้วก็จะมีฝาหม้อมาให้นะคะ เป็นดีไซน์แบบเรียบๆมินิมอลนะคะ แล้วก็มีปลั๊กไฟนะคะ ซึ่งหัวปลั๊กก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เราก็จะต้องหาตัวปลั๊กเชื่อมมาเสียบก็ได้นะคะ ตัวสวิตช์นะคะของหม้อจะมีอยู่สามขีดด้วยกัน ซึ่งถ้าเลื่อนขึ้นไปบนสุดก็จะเป็นปิดนะคะ แล้วก็เลื่อนลงมาสุดก็คือเปิดไฟแรงสุด เดี๋ยวเราจะมาลองทำเมนูง่ายๆ นั่นก็คือต้มมาม่าดูนะคะ และนี่นะคะคือวัตถุดิบของเรา เดี๋ยวเราลองดูว่าความร้อนโอเคไหมนะคะ เวลาใช้งานจริงดีหรือเปล่านะคะ จะสังเกตเห็นว่าพอเวลาเราเปิดไฟแล้วจะมีไฟแดงเล็กๆนะคะ ขึ้นอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นสัญลักษณ์ว่าไฟเข้าแล้วนั่นเองนะคะ ความร้อนก็โอเคนะคะ นี่เราใส่น้ำเข้าไปค่อนข้างเยอะ เริ่มมีน้ำเดือดปุดๆขึ้นมาแล้วนะคะ ก็ใช้เวลาไม่นานมากค่ะ เหมาะสำหรับเด็กหอนะคะ หรือว่าคนที่ชอบทำอาหารสไตล์ง่ายๆนะคะ สามารถที่จะทำเมนูง่ายๆกินได้ หรือว่าทำชาบูกินด้วยกันก็ได้นะคะ อันนี้เราก็ลองเป็นเมนูต้มดูก่อนนะคะ ซึ่งเป็นเมนูที่หม้อตัวนี้น่าจะถนัดที่สุดนะคะ แล้วเดี๋ยวเราลองทำเป็นทอดเป็นอย่างอื่นดูว่ามันดีเหมือนกันหรือเปล่านะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ต้มมาม่าของเรา เสร็จแล้วเราลองมาเช็ดทำความสะอาดดู ง่ายมากจริงๆตามที่เขาบอกนะคะ แค่เอาทิชชู่แบบเช็ดเฉยๆก็หม้อก็สะอาดแล้วนะคะ นี่ยังไม่ได้ล้างเลยนะคะ ด้านในของหม้อนะคะจะเป็นเซรามิกนะคะ ทำให้เวลาเราเช็ดล้างทำความสะอาดเนี่ยง่ายจริงๆ ต่อไปเราจะมาลองทดสอบเมนูทอดกันดูนะคะ เป็นเมนูไข่เจียวง่ายๆ จะมาดูว่าหลังจากทอดเนี่ยไข่มันจะติดกระทะหรือเปล่านะคะ อันนี้ใส่น้ำมันพืชลงไปแล้วนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ใส่ไข่เจียวลงไปเลย อันนี้เราเจียวไข่ประมาณห้าฟองนะคะ ซึ่งมันก็ค่อนข้างจะเยอะหน่อย ก็ใช้เวลานิดนึงนะคะ คือในตลาดออนไลน์ทุกวันนี้มีหม้อหลายแบบมากที่ให้เราเลือกใช้สำหรับเด็กหอหรือสำหรับคนที่อยู่คนเดียวอยู่สองคน เราไม่ได้ทำกับข้าวแบบยิ่งใหญ่อลังการอย่างเงี้ยค่ะ หม้อตัวนี้เป็นทางเลือกหนึ่งที่ตอบโจทย์เลยนะคะ เราว่าราคาไม่แพงนะคะ แล้วก็คุ้มค่า ลืมบอกไปว่ามีที่สำหรับนึ่งด้วยนะคะ สำหรับคนที่อยากจะทำอาหารแบบนึ่งซาลาเปาหรือว่านึ่งผักอย่างเงี้ย ก็มีซึ้งนึ่งให้ด้วยนะคะ ได้แล้วนะคะ ไข่เจียวของเราก็น่าทานแบบนี้นะคะ นี่ซึ่งหม้อที่เป็นเซรามิกก็จะทำให้อาหารดูน่ากินแล้วก็เช็ดทำความสะอาดได้ง่ายเหมือนเดิมค่ะ แค่เราใช้ทิชชู่รูดรูดนะคะ เราก็สามารถทำเมนูทอดเมนูผัดอันต่อไปได้เลย โดยที่ไม่ต้องไปล้างหรือว่ามีคราบติดหม้อให้ยุ่งยากนะคะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาลองกันอีกเมนูหนึ่งนะคะ นั่นคือแซนด์วิชหมูหยองชีสนะคะ ให้น้องยูริลองทานแล้วก็ลองบอกดูว่าอร่อยไหมนะคะ เริ่มจากใส่เนยลงไปก่อนนะคะ ใส่เนยไปเพื่อให้เพิ่มความหอมของแซนด์วิชนะคะ เพราะว่าเราจะเอาขนมปังนะคะ มาจี่กับเนยให้มันหอมแล้วก็กรอบขึ้นนะคะ ใช้หม้อนี้มานะคะ หมดความกังวลตัดไปเลยเรื่องคำว่าอาหารติดหม้อนะคะ ติดกระทะล้างยากนี้ตัดไปได้เลยนะคะ เท่าที่เราลองใช้มาสักระยะแล้วนะคะ ก็รู้สึกว่ามันเป็นหม้อที่อเนกประสงค์จริงๆ เพราะว่าทำอาหารได้หลายอย่าง ทั้งต้ม ทั้งชาบู ทอด นึ่ง คือทำได้หลายอย่างคุ้มมากในราคาประมาณนี้นะคะ อ่า เดี๋ยวเราใส่ชีสใส่หมูหยอง แล้วก็โรยด้วยมอสซาเรลล่าชีสให้มันยืดนิดนึง แล้วก็ใส่มายองเนสลงไปนะคะ ตอนนี้หอมมากเลยนะคะ หอมเนยหอมชีสมากเลยค่ะชีสมายองเนส อ่ะ กินได้
กัดตรง กลางเลย
กรอบ
กัดคำใหญ่
ๆโอ้โห
ๆอืม เนี่ยตรงนี้เลยตรงนี้เลย